โอ้ยน้องชายยืนไอ้คนใส่หอบน้องเจ้าตะวันน้องฟ้ามาส่องพี่เอ้ยเลาะเรียบเจยเท้าพระนั่นนี่ส่องก็หยดนั่งเล่นยังเห็นจนมีหรือไปยืนอยู่ท่ามหลังอะไรหรือแค่ชายไปนั่งอยู่กับใครหรือลองมานั่งซื้อของริมทางหรือไปนั่งในภาษาหินแต่พ่อแม่จับไปส่องให้เขาเดินมาหาหรือไอ้ตายหรือแล้วก็ใช่เขาหรือไปใช่ไปบ้างอยู่ใส่นอพี่ ยืนเศร้าบนเท้าพนมรุ้งเย็นจนยุงมา ปี กันบอกพ่อไม่เห็นสักทีแค่คนละเลือกปากมีแค่คนนี้ ไร ตัว ลา มา นอกยืนคอยที่เขาพนมรุ้งว่าจะคงรับพอละแล้วผู้คนใส่กันแซวโอ้แต่แล้วไม่มีเป็นเราถ้าโดนดอกก็แพ้ไม่มาต้องยืนเศร้ายืนโศกกันพ้นนัดกันเลยมาแฟนนัดกันเลยมาเลยแฟน อุ้ยขอบคุณมาดามหอม โอ้ยน้องแฟนทั้งคิดแค้นผู้หญิงก็ยังเสียดอกแต่หัวยันมาไปมาแล้วไฟลงยางใจเย็นมาแล้วไฟลงยางใจเย็นโลกก็ยังกังเวียนทางแต่ทำไมยังใจเพียงพี่ชายเด้ พี่ชายเด้ ไฟซองตาแน่ไม่เห็นดอก เฮ้ย มักอายมักอายมักหลายหลายอีหลี มักอายหลายอีหลีมักอายหลายอีหลีเหมือนดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เทวตาถวายชีวิตแด่เทวตาบูชารักหมดใจบูชา รักหมดใจ ลำบากรากรำเพียงใดขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง ว่า อยู่จนเท่าแก่แม่ก็ไม่อายนั่นเพิ่นกันน้องห่างชายฟังใจใจเป็นคู่แค่มาสองน้องก็ยังฟังใจน้อใจหมายมันขันใจสู่ปีนผู้ผาแพงปีนก็แพ้กันฟ้าบ่มียานสิ่งใด ขอแต่ได้เที่ยวพี่เป็นหกแต่ที่รอมาปิดน้องบ่มียอมแพ้ มาอายได้ค่ะแน่มาอายได้ ค่ะแน่อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนหอจนแก่บ่แปลพันใจชะจนหอจนแก่ บ่แปลพันใจถ้าได้ ขออยู่เคียงถ้าได้ ขออยู่เคียงรองคู่นอนรวมเรียงขอแค่เพียงอายเคียงกับนางขอแค่เพียงอายเคียงกับนาง ทางใจนั้นไกลกันเอานี้อายผู้มีล้นฟ้าพลาน้องตั้งดินแม่ละสีดินตีละใส่ใจปองบ่ได้พรักสุขสมคือสำคัญได้ฝันสลายสิ้นน้ำตารินไหลยาวคำพ่อแม่อายเบาบ่เอาน้องไหลหนีบุญชานีบ่ตกพี่ได้แค่สองชาติมีของบอกอยู่เพราะเพียงอาย
พี่น้องขอกล่าวมาที่นครเดียราวดีและบัดนี้พี่น้องเอ๋ย ได้เกณฑ์ไทยหน่อยทหารกล้ายกมา ที่มาสู้รบสงครามกับองค์ศรีหนา
ได้ยิน เสียงฟ้าของโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ถามผู้ผ่านมา ฟังเสียงฝนสะเอ็น ฟังเสียงลมพัดอู ปานเสียงสู้ห้องสั่ง แฟน ห้องสั่งแฟน ลานา ขอนแก่นส่งเสียงนะแล้ว แดนแผ่นดินอีสานอยู่ยั่งยืนนานแต่การก่อนมาแม่คงกอดแควนไทยเฮาดูคอยดูเจ้าลงมานา พลิกเนื้อลานบักเดือเหมือนไอพึ่งพาอาศัยละข้าวน้ำตามตา มวนซื่นพอแซวแม่นแล้วอีสานถึงดินกันดานแห่งผู้เรือราแต่ใจของคนบ่มุนบ่มองตุ่มอายตุ่มน้องนึกถึงนา น้ำมกน้ำใจละแค่ไปไทยมาตอด ทำเหมือนว่าเป็นพี่น้องสุขแดง จากเทือกเขาไกลไหลมาบ่สูญคือสายน้ำมูลบ่เคยเหือดแห้งน้ำชีน้ำเปล่าน้ำพองน้ำเอิญน้ำกังในเอ้ยทุกเย็นทุกแห่งเสียงแคนเสียงสลอยอ่ออีอ้อยอ่อยกิ่งซ้ำอ้อยฟังแล้วมีแหงดอกอยู่ดอกจานละบานเด็กยวนเย้า ดอกกากะแล้วดอกตาสะเบงบ้านเฮาเมืองเฮาแต่เก่าแต่ก่อนเป็นตาอ่อนสอนอยู่ดีมีเอ โอ้ ยแต่มาวันนี้คนที่กันละไอ้เอาของหัวควายละบอกให้คอยกลางแรงถึงจังไหนน้องอีพ่ออีแม่หากินรอแรงลำสาวอากาศแยงเสียงลำกับแน่นเสียงแคนกับมา นำอีสานแห้งโอ้ยเรื่อยเร่ฟังเสียงเพลงดีจงอยู่ดี เส้นบาน เจิดพี่น้องหมู่เฮา
ยอมตกเป็นรองเพราะอายมองเขาดีกว่าได้รับฉายาเมียวางอันดับที่สองอยากเป็นที่หนึ่งแต่อายนั้นให้เป็นรองเขาได้ครอบครองแต่น้องกับลอยคอยทางอยู่ห้องลำพังระหว่างรออายโทรมาอยู่แบบจางยาถูกทิมปล่อยปล่อยวางวางนานๆได้เจอสบตากินข้าวสักครั้งทุกคนทุกครั้งอย่าวางอันดับที่สอง เขาน้ำจ้องในของโตพีเขาน้ำจ้องในของโตพีปานเจ้าที่มันมีสียังเขายังอ้อยโหนแต่ชายน้องฮักอายกับเมียพี่คือกันยังมีความสำคัญอันดับสองคืออายอยากเย็นเพียงใดอย่าทิ้งน้องไปนะพี่ ชาตินี้ชีวิตยอมพลีให้พี่หมดแล้วความสวยความโสดให้หมดก็เหลือจากแนวชาวบ้านเมาแซวว่าชั่วก็เคยหัวซาวันก็วางมาเฟซมาไหลมาก็ได้ หล่อเลี้ยงหัวใจบ้านใหญ่เขาคงบ่ว่า อย่าทิ้งอย่าวางมาเป็นเมียวางเลยนะสงสารสายตาดวงน้อยเฝ้าคอยทุกวัน หาวันว่างมาหาน้องแน่หาวันว่างมาหาน้องแน่จอบมาแม่ ที่สัปดาห์ละคำตั้งนอกกับส่วนใจวัดได้เป็นเมียหนึ่งที่เข้าได้ที่สองก็เอาก็เพียงมีอายเมียหนึ่งไว้เฝ้าเรือนชายเมียสองออกงานแต่งหน้าแต่งตายังจำหน้าที่มีอายนั้นบอกให้มาตั้งรถเป็นตุ๊กตาสู่บางเวลา ก็เอาก็ เอา ใครสิเบาสร้างเขาสิว่าใครสิเบาไว้สร้างเขาสิว่าเขาอิจฉาว่าไอ้มีเมียน้อยยังน้อยอายสาวมาเขาเพียงพันยาอันดับสองคนนี้ ยังมี ศักดิ์ศรี สี
ขอประกาศ ยอดกฐิน ขอประกาศครับพี่น้องได้ห่วมยอดกฐินกับคณะเจ้าภาพเด้อเลขงามอยู่ด้วยแม่โอ้ยสมบัติเหรียญก้อนเลขออกเนาะ 16,648 บาท 16,648 บาท สาธุได้บุญนำกันขอหอยขอแขนบุญไปนำอีพ่อเจ้าภาพพี่แม่เจ้าภาพ 16,400 16,648 บาทเด้อพี่น้องครับเอาฟังลำต่อผู้ข่าบันเอง
ตกถึงเกณฑ์เก่งกา มหาโชคย่ำดีอุตตมา ในวิถีสะดวกดีเลื่อนลน และเห็นคนมาตุ่มโฮมบุญก็สดชื่นสดชื่น โอ้ยทางบ้านนี้บ้านอื่นต่างตำบลกำลังตุ่ม ต่างตำบลกำลังถอนโฮมตุ่ม เข้าใส่กันพ่อแม่เอ้ย บัดนี้หันมาต้านองค์ผู้บานของประเทศด้วยมโนแนบแน่น โอหงพระปัทราชไทยเสด็จกำแก้วไก่ ได้มาเป็นซาดน้อย ต้องยอมหมู่เมืองหลวงเดี๋ยวนี้มีความหานเก่งการมาเท่า
ก้าวไม่สีเจ้า เป็นกำมลบ่มีสวง ย่านแต่สืบเทือนี้สามี ไทย สิบ่หาน ย้อนว่าเป็นเมืองน้อยแต่มีใจกล้าแข็ง เคยถือเขาคมเหงเลยต้องลุกขึ้นสู้เอามือ บ้านเก่าคืน ย่านแต่ศึกเทือนี้ สุดที่พานา ย่านแต่ดับชีวา อยู่เมืองทันที เย่เหลือหาย ก็คอยดูไปก่อน คันแม่นใจบ่สู้ คงตายแล้ว ตั้งแต่ นาง นี่น้อง
ปัทมราชไทยของเมืองตุ่มไทย อิลาวดีเกากีเมืองบาดไฟเฮา การที่เป็นข่อยขาทาลามาด่าตำแสนอับอายพี่น้องเขานั่นหมู่ประชา เราคือปัทมราชเป็นคนปกครองเมืองอิราวดีแห่งนี้ เรานั้นคิดอยากปลดแอกจากเมืองโยนกเราจึงนำคาศึก เราจึงนำทหารมาล้อมเมืองโยนกไว้เพื่อสิกำจัดองค์ศรีหนา
เทพีน้องเป็นมเหสีห้องบาง การสงครามเทือนีพระนางนันวันเก เสด็จพีเพคะหม่อมฉันกลัวเหลือเกินว่าการสงครามครั้งนี้มันจะล้มเหลวเพคะเสด็จพี่
โธ่น้องของพี่เอ้ยเจ้าน่ะก็ต้องกลัวดอกถ้าบอกกล้านะเขาก็ต้องตกเป็นเบี้ยล่างของเขาอยู่วันยังค่ำนะ แต่เอ้ย
เพคะ
เราให้เจ้าไปตรวจตากองทัพของเรานะมันเป็นจังไดแน่นะเฮ้ยแด้
พร้อมฉันได้ไปตรวจตาประตูวังของเมืองโยนกนครเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์ปกติบ่มีทหารแม้แต่คนเดียว
ฮะ
แต่ว่าด้านหลังวังน่ะที่เพคะ
เป็นหยัง
มุนเอเล่เพคะ
เกิดหยังขึ้นล่ะแด้
กระเทยเอาเกไปเซิ่งกันอยู่ข้างๆหนองน้ำมุนเอเล่เลยเพคะ
โอ้ยจังไหนก็ว่าจังสั่ง
โอ้ย หัวค่อยตีกับปูปากเฮ้ย
โอ้ย
เอามาสิตีคักตีแน่แต่บักปอบ
พูดพอพูดถวายความจริงเพื่อนในเป็นอย่างเดียวนี่บ้านเมืองที่เดือดร้อนขนาด
เอามันก็ถวายไปทำแห่ท่านน่ะ
คือจังสี่ดอกพระองค์
ยังไง
เรานี่ฝ่ายทหารของเฮาฝ่ายของเฮานี่ ถือฝ่ายทหารของเขาวาดล้อมมุนอุยปุยปนังเตะ
โอ้ย
ฮะ
แน่
เพคะ
พาแม่ของเจ้าลบไปแบบแน่
เอาไว้ช่วยด้วยเด็ดแม่เขาต้องไปหลบก็เลยดิเพคะ
ไม่หรอกเดี๋ยวนี้ครับพี่ค่ะ
ทหาร บุก
มาแล้วมันมาแล้วลบ
เฮ้ย ทหารของเราคือกรีดวะ
โอ้ยแล้วมาเตรียมพร้อมกับทหารเมืองนี่เนาะ
มันสิเตรียมพร้อมจังไหน ไม่มันเข้ามาพี่เบิด
มันแต่ใส่เบิดละทหารก็ได้
มาแม่ทหาร พวก มือนี้ข้าพเจ้า รับหน้าที่เป็นแม่ทัพผ่านมาแล้วหลายสมรภูมิว่าจะเป็นผู้มะเขือซ่องอ่านมาผ่านมาแล้ว
<laughs> เนี่ยนะแล้วแม่ทัพ
ไป นี่ละ
นี่ดูกระจอกสิ้นดีเลยเฮ้ย
ปัทมรา พอต้องว่ามาก มือนี่ ข้าพเจ้าจะมาเอาชีวิตเจ้า
ช่างว่าน่ากลัวเสียเลยนะไหนล่ะหาองค์เสียนะ บอกมันออกมาหาเราเบิ่งกันดู
ทหาร ทหาร
ว่าเท่าไหร่แซ่บ
เอาดาบ
สิมาเห็นเราไปฟันดาบจะไหนล่ะแซ่บเราบอกเคยฟันดาบจากเตียเราเคยถือฟันแต่ดาบ
ตาย พระองค์
มันบอกอย่างกันเนี่ย
อีนี่มันฟันดาบก็เป็น
มันเป็นเจ้าก็ไปจัดการแล้ว
น่ากลัวซะเหลือเกินชายแท้
ผู้ข้ากับฟันดาบก็เป็น
นี่เรื่องพระเนครับนี้ ท่านรู้ตัวว่าการที่ท่านยกทหารมาล้อมนครโยนกของเราถูกต้องเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดไปอย่างมาก ทางที่ดี เพื่อไม่เป็นการเสียเลือดเสียเนื้อ ท่านย่อมสวามิภักดิ์และก็คุ้มหัวให้แก่เฮาเห็นจะเป็นการดีเข้าใจไหม
เสียนะ ท่านพูดแบบเนี้ยท่านพูดแต่ฝ่ายเดียว ไหนล่ะ ท่านบอกกล่าวมาสู่กับเรา เพื่อชิงบัลลังก์กันเลยมา
ในเมื่อเราเตือนท่านแล้วท่านบอกฟัง มือนี้ครับ ตายของท่าน เอาวะ
สู้ไปเลย
สีหนา ท่านช่างยโสโอหังสิ้นดี ตายสิครับ
ตายเลยก่อน โอ้ยจะเป้าตีกัน
หม่อมฉันขอชีวิตของเสด็จพี่ไว้ด้วยเถิดเพคะพระองค์
นี่แม่นาง นี่จะเป็นไผกันเหรอ เหตุไฉนถึงเข้ามาถึงสนามรบเช่นนี้ฮะ
หม่อมฉันขอกราบฝ่าพระบาท องค์สีหนาทผู้ยิ่งใหญ่ ได้โปรดสงสารหม่อมฉันด้วยเถิดเพคะพระองค์
บ่ได้ดอกนะ พระสวามีของเจ้าทำผิดสัญญาให้กับเรา
ถูกต้องแล้ว
ฉะนั้นแล้ว ต้องตัดหัวเสียบประจาน เพื่อจะไม่ให้เป็นอย่างอย่างในภาย
พระองค์
ถูกต้องพระองค์
ถ้าบ่สงสารหม่อมฉันได้โปรดสงสารลูกที่อยู่ในครรภ์ของหม่อมฉันด้วยเถิดเพคะพระองค์
ลูกที่อยู่ในครรภ์ของเจ้า
ถ้าหากเขาขาดบิดาตั้งแต่บ่ทันลืมตามาดูโลก เขา เมื่อเขารู้เดียงสาขึ้นมาเขาจะทรมานใจขนาดใดเพ
กับพระองค์
พระองค์ แม่นบ่ล่ะพระองค์พระยา พระมเหสีของพระองค์ก็มีพระขั้น พระมเหสีนางนี่ก็มีพระขั้นเช่นกัน โอ้กันประหารคนทองคนใส่บ่เป็นต่อมาได้ดีเว้ย
โอ้แล้วสมมติจะได้กันฮะอามาตไฟอามาตแสบฮะ
เอครับมองว่าเพื่อเป็นการ สมควรเนาะผมว่าไว้ชีวิตเพิ่นซะ
ไว้ชีวิต
หมอนี่เว้าดีมีเหตุผล
เพื่อศักดิ์ศรีของพระองค์ที่ได้เรื่องลือไปไกลๆนะ
แม่นพระองค์
เอาละพนะ เราได้เห็นแต่ว่า พระมเหสีของเราทั้งสองกับต่างประคัน ส่วนเจ้าเอกกับต่างประคันเช่นกัน เราสิย่อมไว้ชีวิตพระสวามีของเจ้าอีกสักครั้งหนึ่ง
ตัวสองนี่ไปประหาร
แต่ว่า ตัวเราเองมีข้อแม้ ภายใน20 ปีข้างหน้า ถ้าเกิดว่าเรามีพระโอรสส่วนเจ้ามีพระธิดา เขาทั้งสองจะต้องอภิเษกสมรสกัน
เอากัน
แต่ถ้าเมื่อใดเมื่อหนึ่ง เขาทั้งสองเป็นผู้ชายเหมือนกันหรือเป็นผู้หญิงน้ำกันทั้งสอง เราเสร็จทั้งสองเป็นมิตรสหายเข้าใจบ่
ครับจะเป็นอย่าง
พยาค่ะพระองค์
เอามาแซ่มาไฟ
พะยะค่ะ
ประกาศออกไปอย่างเป็นทางการแล้ว
ประกาศเลยอามาไทย
ใส่กูย่างเดียว ประกาศ นับจากวันนี้เป็นต้นไป เมืองอิรวดีและเมืองโยนกจะเป็นสหายเคยรักกัน ต่อจากนี้ที่ว่ามีการแข่งข้าฝ่าฟันกัน
ถูกต้อง
เราจะเปลี่ยนสนามรบ ให้เป็นสนามมีแห้ง
สนามไหน
สนามมีแห้ง
สนามนี่สิ
สนาม
สู้รบครั้งนี้ เห็นแกอีนุ่มสไลเดอร์ บ่ต้องขามัน
เห็นไหน
เอานมมันไว้ ถ้าไปย่าง
เอาล่ะท่านปัทมราชพระมเหสี พวกท่านกลับบ้านกับพวกเจ้าไปเถอะส่วนทหารซุ่มนี่ จับมันเป็นตัวประกัน ไป พี่น้องเอ๋ย พระผู้ใจแพ้ควง ดุจดังมหาสมุทร ถือว่าเป็นผลบุญได้แลนนุ่นกายสอน บ่ถือโทษสาด้วยน้ำเขาผู้มามิน สมเป็นจอมผู้มิน ทศธรรมเทียงมัน